สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดรองเท้านะครับ อ่าก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบหนังนิ่มแบบนี้นะครับ นี่ครับก็สีเหลืองนะครับเห็นนะครับ วิธีการทำครับง่ายๆครับจากรองเท้าที่เหลืองๆนะครับ ให้กลับมาอ่าขาวอ่าเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ก็ข้างหลังเขาเหลืองเริ่มเหลืองนะครับ วิธีการเราก็ไม่ยากนะครับ โดยที่เราจะใช้ นี่ครับเป็น Beby oil นะครับครีมบำรุงผิวเรานี่นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นผ้านะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นกระดาษ ทิชชู่ก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็หยดลงไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำไปเช็ดรองเท้าเราเลยนะครับ นี่ครับจากรองเท้าที่เก่าๆนะครับเขาก็จะ ขาวแล้วก็ใหม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ นะครับก็เป็นการทำความสะอาดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องนำไป ใช้น้ำนะครับซักนะครับ นะครับก็เห็นว่าคราบดำๆครับหลุดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับก็ไม่ยากนะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำการใช้ Beby oil เช็ดนะครับรองเท้าเราก็จะ ใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็ขาวขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ